กลับมากันต่อนะคะใครสนใจลงโฆษณาก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ นิวเคลียร์นะคะ confirm อุ้มลขณามีรักใหม่แล้วนะคะถูกจับตามองความรักครั้งใหม่สำหรับอุ้มลขณานะคุณแม่ยังสาวยังสวยเซ็กซี่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะที่เธอมักจะโพสต์แคปชั่นกำกับเขาบอกว่ากำกับภาพสวยๆนะคะด้วยความ in love นะคะงานนี้นะคะน้องสาวสุดน่ารักอย่างนิวเคลียร์หรรษาก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วก็เคลียร์ทุกข้อกล่าวหาที่เขาบอกเอ๊ะตกลงว่ามือนะมือใครเงานะเงาใครแล้วก็เป็นรูปใครกันแน่นะคะ เขาบอกยังไม่ใช่คำว่าแฟนหรอกนิวรู้จักคนมาจีบพี่อุ้ม เขาเท่าเขาเข้าทางนิวเจอตามงานเขาถามจีบได้ไหมโอ้ยกูอยากมี moment นี้จังก็เอาสิชอบก็จีบได้แต่ติดไหมไม่รู้นะคะแต่นิวเคลียร์สวยขึ้นเนาะเด็กเชียวนะคะ ตนก็บอกว่าพี่อุ้มตั้งแต่แรกแล้วว่าใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่เลยอย่าปิดกั้นตัวเองเดี๋ยวจะพาไปลงเรียนคอร์สนะคะแต่ได้คนคุยก่อนไปเรียนอีกนะคะอืมนะคะเขาเจอนิวก่อนเขาบอกว่านิวเนี่ยเป็นน้องสาวพี่อุ้มเลยถามว่าโสดไหมคุยได้ไหมคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยคือแบบตัวท็อปทุกด้าน เขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาเป็นคนน่ารักคุยสนุกทำงานเก่งนะคะก็คือตัวท็อปสำหรับนิวนะคะพี่เขานะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเออพี่เขาครบนะคะมาเจอที่บ้านทุกคนโอเคนะคะสำหรับ ที่สำคัญเลยคือพี่อุ้มกลับมายิ้มได้เพราะเขา happy เลยนะคะเห็นพี่อุ้มมีความสุขมากๆนะคะใครเข้ามาจีบเขาเขาบอกนิวหมดนะคะแต่คนนี้มาวินสุดนะคะนิวให้คนนี้ผ่านสุดนั่นเองคุณผู้ชมขานะคะ นะคะอ่ะผู้หญิงสวยมักจะอยู่ได้ไม่นานนะคะผู้ชายหล่อๆเขาจะมาจีบขายขนมจีบนะคะ มากันต่อเลยนะคะที่พระเอกคนนี้นะคะน้องมิวศุภศิษฏ์นะคะรับสถานะไม่โสดแล้วเอายังไงล่ะลูกถูกจับตามองอยู่เรื่อยๆสำหรับความสัมพันธ์นะคะของน้องมิวศุภศิษฏ์กับเพื่อนซีอย่างน้องตุลย์ภากรนะคะที่เปิดรับนะคะต้นปีก็ปล่อยนะคะเซตภาพคู่หวานหวานหวานนะคะเต็มหน้าไทม์ไลน์อินสตาแกรมนะคะทำเอาแฟนๆก็อดอมยิ้มแล้วก็เชียร์กันไม่หยุดเลยทีเดียวนะคะนักข่าวไปเจอน้องมิวศุภศิษฏ์ใช่ไหมคะก็ไปถามนะคะ ว่ากดดันไหมครับคนจับตามองคู่เราเยอะนะคะ มิวบอกเลยมิวบอกเลยกดดันแล้วคนจับตามองขอ ปล่อยจอยเพราะอายุเยอะด้วยถ้าทุกคนจิ้นก็สบายใจขอบคุณทุกคนมากๆที่เชียร์ happy เหมือนกับครอบครัวเราก็เปิดใจเรื่องรักของเราพ่อแม่เราบอกว่าน่ารักดียิ้มก็เขินนะคะเราก็รับตุลเป็นลูกอีกคนนะคะเขารับลูกน้องตุลเป็นลูกอีกคนน้องตุลหล่อเชียวนะคะเราก็พาเพื่อนๆหลายคนไปที่บ้านปกติไม่ใช่เขาคนเดียวทริปต่อไป มีเนี่ยจะพาไปที่บ้านและเขาไปด้วยไปด้วยกันเนี่ยค่ะกำลังคิด plan เผยสถานะของตนตอนนี้เนี่ยไม่โสดนะคะฝากจินตนาการกันต่อไปว่าสถานะจะเป็นยังไงเพราะเราเริ่มพัฒนามาจากเพื่อนนั่นแหละนะคะเออให้เขาดูหน้าผู้ชายชื่อน้องตุลหน่อยสิเขาบอกตุลหล่ออยู่นะเขาบอกหุ่นดี body สวยนะคะ เออน่ารักเชียวนะคะ เลิศค่ะลูกขานะคะ มากันอีกหนึ่งคนนะคะน้องพีพีนะคะน้องพีพีนะคะวอนขอพื้นที่ส่วนตัวนะคะหลังเจอนะคะเขาบอกว่าซาแซงเหรอตามถึงโรงแรมนะคะ มาถึงนักร้องหนุ่มนะคะอีกหนึ่งคนนะพีพีนะคะน้องพีพีนะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านต้นสังกัดก็ออกจดหมายเตือนเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้าไปคุกคามเพราะศิลปิน โดนเขาบอกว่าโดนเหรอโดนขายข้อมูลนะการเดินทางไปต่างประเทศจนล่าสุดนะเจ้าตัวต้องออกมาวอนขอความเป็นส่วนตัวของพีพีเปิดใจให้ฟังว่านะคะเดี๋ยวนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ไม่หวังดีขายข้อมูลทางการเดินทางไปสิงคโปร์ให้กับบุคคลอื่นตามไปได้ถึงโรงแรมที่พัก ส่วนตัวเข้าใจในความรักและมีการมอบให้แต่เกรงใจบุคคลรอบข้างวอนขอไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะอีกนะคะและอยากจะให้เคารพสิทธิส่วนบุคคลยอมรับว่าตอนนี้ใช้ชีวิตยากขึ้นนะคะแม้กระทั่งจะเดินไปห้างก็ถูกตามถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา ก็อยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะคงจะยากแล้วล่ะลูกเอ้ยหนูดัง คงจะยากละค่ะหนูดังค่ะลูก มันยากแล้วลูก ยากแล้วค่ะ คนดังเนี่ยมันยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี F ตรง เอฟ ซี มีเนี่ยแหละซาแซงใช่ไหม มาตามยากลูกแม่บอกเลยว่ายาก นะคะ ต้องยอมรับมันให้ได้นะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะใครสนใจลงโฆษณานะคะก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะคะวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ